มาดูวิธีการโหลดสติ๊กเกอร์ Line ข้ามโซนต่างประเทศกัน เริ่มต้นต้องไปโหลดโปรแกรมชื่อว่า openvpn Connect มาก่อน ก็ search หาใน App Store นะ พอเจอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้โปรแกรมหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ openvpn เสร็จแล้วเราก็เปิดเว็บขึ้นมานะ พิมพ์เว็บไซต์ว่า วี พี เอ็น Get ก็จะเป็นบอกค่าของค่า วี พี เอ็น ฟรีต่างประเทศอะ่ะ สมมติเราจะโหลดสติ๊กเกอร์ของ Japan อะเราก็จะดูค่าของเขาเดี๋ยวซูมใหญ่ๆนิดนึงปึ๊บค่าของ Japan ก็คือคราวนี้ก็มาเลือกตรงที่เขาเขียนว่า openvpn เนี่ย ตรงกลางจะมีเขียนว่า openvpn นะ ตรงนี้นะ แล้วก็กดเข้าไป ตึง มันจะมี config ที่เราโหลดนะ config ให้เราโหลดนะกล้องไม่โฟกัสนะ จะให้ดูโฟกัสชัดๆ นี่มันจะมี config ให้เราให้เราโหลดนะนี่ก็คือค่าของตัว server Japan แล้วก็กดคำว่า openvpn เสร็จแล้วเราก็กดคำว่า open เปิดใน openvpn เพื่อจะทำให้มันทำการ import ค่าของตัว server Japan เข้ามา ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะ import profile เข้ามาแล้วนะของ วี พี เอ็น ตัวนี้ แล้วกดบอกว่า วี พี เอ็น get เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้โปรไฟล์มันมาเนี่ย เราก็มากดติ๊กให้มัน connect หลังจากมัน connect มันจะขึ้นว่า connect ใช่ไหม เราก็มาเข้าโปรแกรม Line เรานะรหัส Line ก็ถ้าใครล็อกไว้ก็ใส่ของใครของมัน หลังจากเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย ให้ก็ให้เข้ามาดูที่หน่วยเมื่อของสติกเกอร์ ดูซิว่ามันจะมีอะไรใหม่ไหม เดี๋ยวทำการปิดทิ้งไปก่อน เราจะสังเกตว่ามันขึ้นคำว่า วี พี เอ็น นะของเรา วี พี เอ็น แหละ แล้วเราจะลองเข้าโปรแกรม Line ใหม่ เพื่อจะให้มันโหลดจากทางเซิร์ฟเวอร์ฝั่งประเทศนั้นๆนะ แล้วก็เข้ามาปุ๊บ เราก็มาดูในส่วนของร้านค้าสติกเกอร์ เห็นไหมว่า Line มันเปลี่ยนไปแล้ว มันไม่ใช่ของไทยแล้ว เห็นไหม Line ไม่ใช่ของไทยแล้วนะ Line จะเป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นแล้วเห็นไหม แค่นี้เราก็จะสามารถโหลดสติกเกอร์ที่มันอยู่ต่างประเทศที่ Line แปลกๆมาเล่นได้นะ แต่ถ้าเราต่อ วี พี เอ็น เนี่ย เราแนะนำว่าเราอย่าไปทำธุรกรรมการเงินหรือไปทำเล่นเว็บไซต์อะไรเด็ดขาด เพราะว่ามันอาจจะโดนดัก password ได้ แค่เข้ามาโหลด Line เสร็จปุ๊บแล้วก็รีบออก เท่านั้นนะ จะได้ Line แปลกๆเนี่ย Line แปลกๆ เอาไปเล่น แต่พอพอเรา add เสร็จเราก็ไปบล็อกเขานะ ก็ถ้าไม่เอาก็ไปบล็อกทิ้ง ก็ไม่ต้องรับข่าว อ่าบอกให้เพิ่มเพื่อนคนนี้แล้วก็โหลดฟรี อ่าเพิ่มเพื่อนไปก่อน นะมันจะสังเกตอยู่เห็นคำว่า วี พี เอ็น เห็นไหมก็กดอนุญาต เราจะแจ้งเตือนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเพราะเราเข้าจากทางเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แล้วก็ดาวน์โหลดเห็นไหมพอเพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บก็จะดาวน์โหลดได้ละสติกเกอร์จากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น ตกลง ปิด นอกจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเรายังไปเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันหรือยังไปเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่เป็นอยู่ต่างประเทศด้วยนะ จะได้ลายการ์ตูนที่ไม่เหมือนของคนไทยเนี่ย แต่เราก็ไปค่อยบล็อกเขาออกไปทีหลัง เพิ่มเพื่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ดาวน์โหลด สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่น ใช้ฟรี ดูซิมีอะไรอีก แปลกๆ เป็นดุกเป็นดุกดิกด้วยอ่าไม่เอาเอาลายสวยๆ นี่ได้เห็ด อ่ะนี่คือตัวอย่างการการโหลดสติกเกอร์ของต่างประเทศเราก็จะเลือกลายสวยๆอย่างเงี้ย ลายแปลกๆนะ ก็ดาวน์โหลด ลง อ่ะหลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปลบค่า วี พี เอ็น ออก เราก็มาปิด วี พี เอ็น ไม่ได้ขึ้นคำว่า วี พี เอ็น อยู่ใช่ไหมเราก็มาเข้าที่โปรแกรม openvpn สั่งมัน disconnect ก็กดให้มัน เลื่อนไป อ่ะ disconnect มันก่อนนี่คือ disconnect แล้วมันก็จะปิด คำว่าไอตัวของ วี พี เอ็น ก็จะหลุดไป แค่นี้เองมันก็จะกลับเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทย นะพอเราเข้า Line เราจะสังเกตเห็นว่า มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้ว เดี๋ยวเราต้องปิดก่อน ปิดปิดแล้วเปิดใหม่ปิดโปรแกรมคือหมายความว่า เลื่อนโปรแกรมมันทิ้งตอนนี้โปรแกรมมันยังติดค่าเก่าอยู่ใช่ไหม เราก็ดันขึ้น เดี๋ยวนะกดสองที ก็ดันขึ้นให้มันปิดโปรแกรมแล้วเราก็เข้าไปโหลดใหม่ มันจะโหลดเป็นค่าไทยกลับมาเดี๋ยวคอยดูนะมันจะกลับไปเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไทย ปลดล็อกหน้าจอก่อนที่ลืมเอารหัสหน้าจอ เนี่ยมันจะเป็นชื่อเพื่อนญี่ปุ่นใช่ไหมแต่เดี๋ยวเรา อ่าสติ๊กเกอร์ มานั่นก็สติ๊กเกอร์กลับเป็นของไทยละขายหัวเราะ อีเวนต์ก็เป็นของไทยละแต่กี้อีเวนต์ของญี่ปุ่นใช่ไหมพอเราต่อ วี พี เอ็น ไปแค่นี้เองเราก็จะได้สติ๊กเกอร์ที่เป็นของไทยแปลกๆมาฟรี นะ เฮ้ยของต่างประเทศมาฟรี ก็ไปโหลดเอาจากแต่ละประเทศก็ญี่ปุ่นบ้างเกาหลีบ้างอะไรเงี้ยหรือไต้หวันก็แล้วแต่ที่ไหนมีโปรโมชั่นเราก็ไปโหลด ตะกี้ที่สำคัญอีกอย่างที่ลืมบอกก็คือ ถ้าจะโหลดสติกเกอร์ต่างประเทศเนี่ยในส่วนของตั้งค่าแล้วก็บัญชีเนี่ย ห้ามใส่เบอร์โทร ห้ามห้าม register เบอร์โทร ถ้าใครใส่เบอร์โทรไปแล้วเนี่ย ให้ทำการลบโปรแกรมออก แล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่ ติดตั้งโปรแกรมใหม่แล้วล็อกอินโดยผ่านรหัส ไอ ดี ที่เป็นอีเมลเข้ามา แต่อย่า register เบอร์โทร ไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้ vpn ไปโหลดข้ามประเทศได้